มีบางคนยังไม่รู้นะครับการที่คุณจะได้รับสิทธิ์ในการเช่าที่ดินสปก.การที่คุณจะได้ครอบครองที่ดินสปก.เนี่ย คุณจะต้องมีที่ดินรวมกันไม่เกิน50ไร่ นะผมจะไล่ให้เลยว่า50ไร่เนี่ยเขานับกันยังไงเขาคิดกันยังไง นะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมนะครับ และอีกอย่างนะครับใครอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปแล้วจะมีไลน์ส่วนตัว นะครับผมรับปรึกษาปัญหาด้านที่ดินทุกประเภทนะครับและสำหรับท่านใดสนใจที่อยากจะได้ทนายไปว่าความผมก็มีทนายให้นะครับด้วยทนายฝีมือคุณภาพ นะครับ เราไปลุยกันเลยนะว่า ที่ดินสปก.น่ะ เราจะได้มาอย่างไรและก็มีขีดจำกัดแบบไหนนะครับ ในกรณีที่เรามีที่ดิน อยู่แล้ว นะตามกฎสปก.เขาห้ามเกิน50ไร่ในครอบครัวก็คือสามีภรรยาเลยนะ ที่จดทะเบียนสมรสนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสปก.มันมี2แบบนะครับมีจดทะเบียนสมรสและไม่จดทะเบียนสมรสแต่กรณีที่เราจะรับที่ดินสปก.นะครับ ไม่เกิน50ไร่ต่อ1ครอบครัว แต่ถ้าจดทะเบียนสมรส50ไร่นี้2คน นับรวมหมด นะครับแต่ถ้าไม่จดทะเบียนสมรส นับใครนับมัน อันนี้ในกรณีรับสิทธิ์ที่ดินสปก.นะครับนับใครนับมันนะ แต่พอเวลาสิ้นมรณะชนอะไรไปแล้วนะ คนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มีสิทธิ์รับที่ดิน ก็คือเป็นมรดกได้เช่นเดียวกันนะครับขอให้มีการรับรู้รับทราบว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยา หรือมีการไปลงทะเบียนไว้ที่สปก.นะครับ เดี๋ยวมาขยายผลในคลิปถัดไปก็ได้ การที่เรามีที่ดินนส.3 หรือมีที่ดินที่เป็นโฉนด เจ้าหน้าที่สปก.รู้ได้อย่างไรใช่ไหมครับแค่คีย์เลขที่บัตรประชาชนเข้าไป นะครับในระบบทะเบียนของสปก.มันก็ขึ้นแล้วครับว่าคุณมีที่ดินอยู่ไหนบ้างนะครับที่ดินที่จะไม่ขึ้นในระบบนะครับก็คือจะเป็น ที่ดิน ภบท5ที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลย คุณจะครอบครอง100ไร่200ไร่300ไร่ก็ช่างคุณ1ไร่2ไร่ก็ช่างคุณ ไม่ขึ้นในระบบ นะครับสปก.ไม่สามารถเช็คในระบบได้นะครับ แต่ถ้าท่านมีนส3น3อะไรก็ช่างนะครับแล้วก็มีโฉนด หรือมีที่ดินที่ทำกินที่ประเภทที่เรียกว่าใบรับรองสิทธิ์ นะครับใบอนุญาตก็คือเช่นสทก.นะครับที่ดินคทช.เนี่ยที่มันขึ้นกับระบบ ทางสปก.เองถ้าตรวจสอบจริงๆจะรู้หมดเลยครับ ว่าคุณมีที่ดินอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้น ที่ดินทุกประเภทนับรวมหมดครับยกเว้นภบท5นะกฎก็คือห้ามเกิน50ไร่ สมมติสามีมีอยู่40ไร่ ภรรยามีอยู่40ไร่ สองคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์รับที่ดินสปก.อีกแล้วครับ เพราะอะไรเพราะรวมกันก็80ไร่แล้วครับถือว่าไม่ใช่ผู้ยากไร้ นะครับและที่ดินรวมกันก็เกิน50ไร่ตามที่กฎหมายสปก.กำหนด เห็นไหมครับ หลายท่านไม่รู้นะครับ นะมีท่านหนึ่งโทรเข้ามาปรึกษาผมไม่รู้ว่าเขานับที่ดินรวมกันตอนนี้พี่รู้ไว้ซะนะว่าเขานับรวมกันนะครับ นะ แล้วมีคำถามมาอีกนะครับว่าอย่างเงี้ย ถ้ามีแฟนอยู่ต่างประเทศ เราจะสามารถรับที่ดินสปก.ได้ไหมอันนี้เยอะมากนะครับคำถามนี้ เพราะบ้านเราเมืองเราก็นิยมไปมีแฟนที่ ต่างประเทศนะครับเพราะแฟนคนไทยไม่รู้เป็นอะไรนะ ไปเอาแฟนต่างประเทศ ก็น่าจะมีฐานะที่มั่นคงดีขึ้นละมั้ง นะอันนี้เราไม่ไปก้าวล่วงนะครับทีนี้พอมีแฟนต่างประเทศคำถามคือรับที่ดินของรัฐได้ไหม คำตอบนะครับ ฝั่งผู้เป็นภรรยาที่ไปมีสามีที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย ตัวภรรยาเองถึงแม้จะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติหรือไม่จดก็ช่าง มีสิทธิ์รับที่ดิน ที่เมืองไทยนะครับแต่คุณสมบัติ จะต้องเป็นเกษตรกร นะครับถามว่าบินไปไปมามาได้ไหมได้เขาไม่ได้ห้ามนะครับว่าห้ามคุณบินออกนอกประเทศในเมื่อได้รับที่ดินสปก.แล้วเนี่ย เขาไม่ได้ห้ามแต่หนึ่งให้คุณ ปลูกพืชผลทางการเกษตรในที่ดินให้ชัดเจน นะครับปลูกอ้อยปลูกมันเราไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าเราจ้างคนดายหญ้าใส่ยาก็ได้หรือปลูกยางพาราเราจ้างคนกรีดน้ำยางเงี้ยก็ได้ เราไม่ได้ให้บุคคลอื่นเข้าไปอยู่นะเราจ้าง ลูกจ้างอ่ะก็ดีซะอีกเพราะว่า เราก็ มีเงินที่จ้างแรงงาน กระจาย นะกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอันนี้ผมว่าดีนะเพราะฉะนั้นสปก.ไม่น่าจะมาขัดขวางพี่น้องประชาชนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับคำว่าพฤติกรรมที่ว่าใช้การจ้างเนี่ย นะแต่ เป็นคนทำเองนี่แหละแต่จ้างอะครับกรีดเองคงไม่ไหวอะสมมติที่มีอยู่40ไร่50ไร่อย่างเงี้ยจะกรีดยังไงไหวนะครับสมมติอายุก็มากแล้วอายุ50-60แล้วอย่างเงี้ย นะอันนี้ผมมองว่าก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับนะและในระเบียบก็ไม่ได้บอกว่าผิดแต่อย่างใดนะ เขาไม่ได้ห้ามจ้างนะเขาห้ามบุคคลอื่นเข้าไปทำประโยชน์ก็คือคำว่าทำประโยชน์คือทำกินในพื้นที่ บุคคลอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตอะแต่เนี้ยเราจ้างคนเราทำคนเดียวไม่ไหว อันนี้เจ้าหน้าที่สปก.น่าจะเข้าใจเนาะครับเนาะเวลาตรวจสอบสิทธิ์ชาวบ้านชาวเมือง นะครับ สรุป ผู้หญิงที่เป็นคนไทยสามารถรับที่ดินสปก.ได้ถ้าคุณมีคุณสมบัติ นะครับ คำถามต่อมาเลยแล้วถ้าเกิด มีการเสียชีวิตขึ้นมา ที่ดินจะตกไปเป็นของฝรั่งไหม นะครับ คำตอบนะครับ ตกไปเป็นของฝรั่งไม่ได้ครับเพราะชาวต่างชาติไม่มีสิทธิ์ ถือที่ดินในประเทศไทย นะครับนะแต่ถามว่าถือได้ไหมถือได้นะ ถือได้ ถือที่ดินในประเทศไทยได้แต่ถือได้แค่1ปี นะครับพอครบ1ปีปุ๊บนี่จะต้องรีบขายแต่ไม่ใช่สปก.นะสปก.มันขายไม่ได้ กรณียกเป็นโฉนดก็แล้วกันโฉนดหรือนส.3อย่างเงี้ย ถือครบ1ปีปุ๊บนี่ท่านจะต้องรีบขายออกแต่แปลงเป็นเงินได้ นะแปลงเป็นเงินได้ นะครับแต่ไม่สามารถ จดชื่อที่ดินเป็นของตัวเองทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่ปีเดียว นะทำได้แค่ปีเดียวนะครับ เดี๋ยวหาว่าทำไม่ได้ทำได้ปีเดียว ถ้าเกิน1ปีไปจะต้องขายให้ทันนะครับ นี่ฉะนั้นก็ต้องว่ากันไปตามตัวระเบียบตัวกฎหมายนะครับถ้ายังไม่ขายภายใน1ปีนะ อันนี้ก็คือ คำถามนะครับและคำถามต่อมาเลยเอ๊ะแล้วลูกที่ เกิด ภรรยาเป็นคนไทยสามีเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ย มีบุตรด้วยกัน ถามว่าลูกอ่ะ มีสิทธิ์รับ ที่ดินที่เมืองไทยไหม นะครับแต่ลูกอ่ะ ไปจด ไปคลอดที่นู่นนะ ลูกไปคลอดที่สมมุติ อังกฤษ นะไปคลอดลูกที่อังกฤษก็จด นะครับ สัญชาติอังกฤษอยู่แล้วนะครับแต่ คำถามว่าเอ๊ะอย่างเงี้ย ลูกไปออกบัตรประชาชนที่ไปออกการ์ดที่ประเทศอังกฤษเนี่ย สามารถรับที่ดินในเมืองไทยได้ไหม คำตอบนะครับ ลูกสามารถรับที่ดินในเมืองไทยได้ นะครับสามารถมีที่ดินในเมืองไทยได้ นะต่อให้ไปคลอดที่ประเทศนอกก็ช่างเพราะอะไรเพราะแม่เป็นคนไทยหรือถ้ามีสามีเป็นคนไทย นะครับแต่ไปได้เมียแหม่มก็คือเมียฝรั่งอย่างเงี้ยแล้วไปคลอดกันอยู่ที่นู่นน่ะไม่แตกต่างกันครับ ทำไมถึงบอกว่าได้ใช่ไหมครับเพราะ จะไปคลอดอยู่ไหนถืออะไรก็ช่าง ถ้าพ่อหรือแม่เป็นคนไทย ก็ถือว่าถือสองสัญชาติครับ เป็นคนสองสัญชาติโดยปริยายครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าหลักเกณฑ์ครับ สามารถถือที่ดินในประเทศไทยได้ครับ หากชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมนะครับ อยากจะปรึกษาเรื่องที่ดินหรือมรดกหรือต้องการทีมทนายที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการว่าความนะครับ ใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะมีไลน์ส่วนตัวของผม ผมรับปรึกษาปัญหาด้านที่ดินโดยตรง มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยครับ สวัสดีครับ